สวัสดีค่ะ กาญจนาสมศรีแก้วค่ะ เป็นคนจังหวัดเลยค่ะ วันนี้การอยากมาส่งต่อสุขภาพดีค่ะ สุขภาพดีมีขายแล้วนะคะ ที่บริษัท World Star Inter ของเราค่ะ ด้วยผลิตภัณฑ์ตัวนี้เลยค่ะ Star in Car Oil ค่ะ ค่ะ เมื่อผลิตภัณฑ์ดี ดีต่อสุขภาพ ดีต่อใจ ราคาก็ดีย่อมเยา การเลยมีโอกาสส่งต่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ให้กับครอบครัวพ่อแม่ ซึ่งอายุ หกสิบหก หกสิบห้า ปีค่ะ เราอยากให้ท่านคนที่เรารักมีสุขภาพดีด้วย แล้วก็อยู่กับเรานานๆ และการยังมีโอกาสส่งต่อค่ะ เพื่อนที่เป็นเพื่อนที่ทำงานเก่า เพื่อนที่เรารัก หรือว่าคนที่อยู่ห่างไกลจากเรา ไม่ว่าจะอยู่ในแผ่นดินประเทศไทย หรือว่าต่างประเทศค่ะ มีโอกาสได้ส่งต่อ ถ้าผลิตภัณฑ์ไม่ดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์ไม่ตอบโจทย์สุขภาพจริงๆ การก็ยากค่ะในการที่จะบอกต่อ เพราะเมื่อเราทานแล้วไม่ดีต่อสุขภาพของเรา ไม่ตอบโจทย์สุขภาพของเรา มันก็ยากค่ะในการที่จะส่งต่อได้ แล้วมันก็ไม่สามารถที่จะต่อเนื่องได้ในการรับประทาน การเลยอยากท้าทายเชิญชวนคนที่รักตัวเองนะคะ ต้องย้ำว่ารักตัวเองค่ะ ที่จะลองดูผลิตภัณฑ์ของเรา ไม่ต้องเชื่อการนะคะ ให้มาสัมผัส ให้มาลอง ให้มาทานเอง ท่านถึงจะรู้ว่ามันดียังไง ไม่แค่ ไม่ใช่แค่เชื่อตามคำบอก แต่ท่านต้องลองเอง บริษัท World Star Inter ของเรานะคะ ต้อนรับท่านทุกเพศทุกวัยนะคะ แล้วก็มาร่วมเป็นหุ้นส่วนของเรานะคะ ในการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ในการส่งต่อ สุขภาพดีด้วยกันที่บริษัท World Star Inter ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ